ใหญ่กันนี่เนาะ
พามาเบิ่งหวายนะครับ หวายไปเฮ็ด ใบสนูครับ นี่ครับต้องใบใหญ่แบบนี้นะครับใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยครับอันนี้เป็นพันธุ์ น้ำเหลืองครับน้ำเหลือง น้ำเหลืองครับ จะพาไปดูหนามนี่ครับยาวขึ้นต้นสักนี่ต้นสักครับยาวสุดปลายต้นสักเลยครับเนี่ย ครับลำโตครับลำโตลำโตลายครับลำใหญ่ลาย นี่ครับผม
แหมรุ่นนี้ที่พาจากกันนี่
นี่ครับ
อ๋อไปนู่นที่ผมไปพูดนะ
นี่น้ำมันครับนี่ ออกน้ำเหลืองครับน้ำเหลือง คนอีสานเฮาก็เอาไปแกงกินนะครับนี่ครับใบหวายขาวบ้านเฮาเนี่ยครับผม แต่ซื้อหวายที่เขาเอิ้นกันก็คือหวายขี้ไก่นะครับ นี่นะครับจำไว้เลยครับ ใบสนูดังดีขนาดครับ นี่ครับน้ำน้ำเหลืองครับน้ำเงี้ยวๆครับใบใหญ่ๆครับใบใหญ่ๆครับใบใหญ่เลยครับ นี่ครับใบใหญ่นี่นิ้วสี่ผมเนาะนะครับใบใหญ่ โอเคนะครับผมจะทำการตัดเดี๋ยวตัดแล้วให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึง นี่ครับ เอาลงมาแล้วครับอันนี้ตาชัยครับเซียนสนูอยู่พิโลกครับ เซียนว่าวเซียนสนูไปหวายอยู่พิโลกนะครับ เดี๋ยวก็เก่งครับผม นี่ครับ นี่ลูกมันครับลูกมันลูกมันเด้อครับอันนี้ลูกน้อยอยู่ครับถ้าลูกง่ายขึ้นมากะซ้ำนิ้วก้อยเขานี่แหละครับ ลูกโตครับกินอร่อยครับ อ่าเป็นยาด้วยนะครับ เป็นยาด้วยเยอะครับเนี่ย ลูกมันอยู่ช่วงยอดมันพอดีนะครับ เยอะเลยครับเนี่ย นี่นะครับ ออกน้ำเหลืองครับในน้ำเหลือง ที่บ้านเฮาไปแกงกินแล้วครับผมนี่แหละครับหวายหวาย หวายขาวบ้านเฮานี่แหละครับ มีลูก ครับ เยอะเลยครับเนี่ย เอาลงมาแล้วครับ อีกอีกอีกลำหนึ่งครับนี่ครับ อีกเถาหนึ่งครับนู่นครับยันปลายเลยครับ ปลายต้นสักเขาหักครับ น่าจะโดน น่าจะโดน เรียกค่าไถ่อยู่ครับเนี่ยดูแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่เอาไปกลับบ้านไปด้วยได้ได้นั้นเนี่ยแต่เอาไปไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนข้อหารักทรัพย์ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปอีกลำหนึ่งอยู่นี่นะครับ นี่ครับลำนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวพักผ่อนเอาลำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ รอเอาแตะ ลำมันครับผมตัด ตัดใบทิ้งครับโอเคครับผม